อะไรโนทำอะไรโนว่าอะไรแม่
ให้เดี๋ยวให้เจนตีคุณแม่เบาๆนะ
ตีแม่ทำเพราะอะไร
ให้เจ๊เจ๊ แม่ ทำอันอันนี้
ทำอะไร
อาจารย์คุณแม่ทำอันอันนี้เปิดแล้วก็จะเราทำทำทุกอย่างเลย
โนทำอะไรบ้างทุกอย่างอะ ทำไมทำอย่างนั้น
อาจารย์เจ้า คุณแม่
ทำไมทำไมทำนิสัยอย่างนั้นอ่ะ
อาจารย์เจ้าคุณแม่ทำอันอันนี้หกอ่ะอันที่ที่อ่ะ แบบเนี้ยที่ที่อ่ะแบบเนี้ย
อ่ะแล้วคุณโนทำไมโกรธแม่เพราะทำไมขนาดนั้น
อาจารย์เจ้าคุณแม่ทำ ที่ หมูปิ้งหกอ่ะก็ก็อันอันนี้ก็หกเลย
อ้าวสโนก็เช็ดดิแล้วทำไมต้องโมโหแม่ด้วยอ่ะ
เจโน
ฮะ
ทำอาดบ้านอ่ะก็ ก็ลื่นดูนะ เจโนทำแบบนี้นะดีค่อยให้
ก็เมื่อกี้แม่เดินไปเปิดประตูให้คุณพ่ออ่ะมันก็เลยหยดอ่ะคุณแม่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะทำไมโมสโนต้องโมโหด้วยอ่ะ
ให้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 เจโนเปิดกระเพาะเอง
ก็คุณโนกว่าจะลงมา อยู่ข้างบนตั้งนาน แล้วจะเปิดได้ยังไง
เดี๋ยวเจโน ตีเบาๆนะ
ตีได้ยังไงอ่ะแม่ไม่ตั้งใจทำหก
เดี๋ยวเจโน ไม่ใช่เจโนจะตีตีเบาๆ
ตีไม่ได้บาปกรรมเนี่ยสโนเฟี้ยงของด้วยเนี่ยบาปกรรมมาก
อาจารย์เจ้าคุณแม่ทำอันนี้หงจะเราทำอาดบ้านอ่ะเดี๋ยวให้คุณแม่
สโนทำสะอาดบ้านกี่วัน
ลื่นนะ กี่วัน
เพิ่งทำวันไหน ฮะ
เดี๋ยวจะหนูขอ
เนี่ยเห็นไหมเฟี้ยงของมาเนี่ยเห็นไหมเฟี้ยงของมาใส่คุณแม่อะ นิสัยไม่ดีเลย
เชียร์เสียงดังไหม
ไม่ต้องมาล้อเลยไม่ต้องมาตะเลาะเลย
บิงบิงบิงคุณแม่เสียงดังไหม
เสียงดัง
เดี๋ยวเจโนทำเบาๆนะ
ขอโทษคุณแม่ย่างเมื่อกี้สโนเฟี้ยงใส่คุณแม่
ขอโทษครับผม
พูดดีๆพูดว่าอะไรนะ
ขอโทษตูดตูด
ไหนไหว้สวยๆด้วยไหว้ยังไงสวยๆอ่ะ ไหว้ยังไงสวยๆอ่ะทำให้ดูก่อนไหว้ย่อที่แม่สอนนะทำยังไง ฮะ ล็อกบ้านด้วย
เขาไม่ไม่ไม่ยอมปิดเลย
ไหนคุณแม่สอนไหว้สวยๆยังไงย่อด้วยนะ ไหนทำให้แม่ดูสิ
สวัสดีค่ะ
ย่อไหนย่อขาด้วยสิลูก
ดูจะสวัสดีค่ะช่วยนะ
อย่างนั้นไม่สวย
เจ๊จ้าคุณแม่ก็ขา เจ๊จ้าดูดูจะสวัสดีค่ะช่วย ดูดูสวัสดีค่ะแบบนั้นนะสวัสดีค่ะ
แล้วมันสวยไหม
ไม่ช่วย
เออไม่สวยหรอก
ดูจะสวัสดีค่ะ ดูจะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อโอ้โอ้สวยมากโอ้โอ้ถึงพื้นแล้ว อ่าเปิดประตูให้คุณพ่อจ้ะ
โอ้